เอาละครับในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงสักทีนะครับกับการทำไกด์ตามหาเบ็ดทั้งหมดของอัปเดตนี้นะทั้งหมดนะครับย้ำนะครับว่าทั้งหมดเลยนะผมจะสอนเป็นขั้นเป็นตอนทำอะไรตรงไหนก่อนอะไรยังไง มีเทคนิคอะไรยังไง ผมจะบอกทุกรายละเอียดเลยนะครับ ทั้งเบ็ดนู้นเบ็ดนี้เบ็ดนั้น แต่เบ็ดที่ผมจะเน้นมากที่สุดคือเบ็ดดาบสีแดงกับเบ็ด trident อันสีแดงครับผมสองอันนี้ผมจะเน้นเป็นมากเป็นพิเศษเพราะเป็นเบ็ดที่ผมอยากทำมากที่สุดเนาะส่วนไอ้เบ็ดที่เหลือเนี่ยมันทำแป๊บเดียวมันเดินไปถึงมันก็ได้แล้ว หรืออย่างนึงมันต้องใช้อะไรหลาย ๆ อย่างเนาะก็มีประมาณนี้ผมจะทำเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็ใครอยากดูส่วนตรงไหน ดูวิธีทำตรงไหนอะไรตรงไหน เดี๋ยวผมจะทำ time stamp ไว้ให้นะครับว่ากดดูตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถดูคลิปได้เลยครับณตอนนี้เลยไปดูได้เลยว่าไกด์นี้จะมีอะไรขนาดไหน ถ้าไกด์นี้มีข้อมูลอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยก็
โอเคมาน่าจะไม่มีอะไรแล้วเราไปซื้อเบ็ดคันใหม่กันดีกว่าว่าใช้เงินประมาณนี้แล้วก็ตกอะไรยังไงเนาะโอเคมาเดี๋ยวผมจะสอนละเอียดเลยโอเคมาผมจะบอกวิธีการปลดล็อกเบ็ดทั้งหมดเลยนะอันนี้ต้องรอดาวนะดาวตกดาวตกเนาะรออีเวนต์ดาวตกมาก็กลับซื้อโทเทมเนาะก็จะสามารถซื้อได้เลยผมยังไม่ได้ซื้อนะว่าวิธีการทำเบ็ดตัวนี้ให้มันเราสามารถซื้อได้นะให้เรารอดาวตกครับหรือว่าเราจะเสกอุกกาบาตขึ้นมาเองก็ได้เสกอุกกาบาตขึ้นมาเองจะมีโอกาส
เจอกันในคลิปเลย
drop นะเป็นโทเทม Starfall นั่นเองนะโอกาส drop อยู่ที่ 2.38% เองนะครับก็ลุ้นเอาว่าจะออกไหมโอเคมาส่วนของเบ็ดตัวนี้นะเบ็ดดาบตัวนี้นะนี่เบ็ดดาบตัวนี้สำหรับเบ็ดดาบตัวนี้นะนี่เบ็ดดาบตัวนี้ใช้ทำยังไงปลดยังไงนะให้เราทำการตกทั้งหมดนี่เลยนะนี่ในชื่อของ Luminant Cavern นะ ให้เราตก Luminant Cavern เนี่ยแบบเนี้ยให้หมดเลยนะ 100% นะส่วนถามว่าตัวไหนตกยังไงก็ผมจะบอกตั้งแต่บนถึงนี้ยกเว้นอันนี้ผมใช้เบ็ดตกนะตั้งแต่อันนี้เลยนะผมใช้กรงดักหมดเลยกรงดักจริงกรงดักจริงขนาดระดับ secret ยังใช้กรงดักอ่ะพูดเลยว่าใช้กรงดักจริงกรงดักได้เกือบทุกตัวแล้วอะกรงดักได้ทุกตัวเลยอันนี้การันตีแน่นอนว่ากรงดักยังไงก็ได้ทุกตัวแต่ถามว่าถ้าตกก็ตกยังไงก็พื้นที่มีหมอกเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่มีหมอกส่วนอันนี้จะเป็นอีเวนต์เกิดนะอีเวนต์เกิดเท่านั้นเนาะมันจะมีอีเวนต์เกิดอยู่ตรงนี้เลยพอมีอีเวนต์เกิดปุ๊บเราก็มาตกตรงนี้ได้เลยนะโอเคเนาะโอเคครับบาดีหลังจากที่ผมจะกำลังจะตัดคลิปนี้อยู่เนี่ยมันเกิดอาการอัปเดตนะเกมเขาอัปเดตในการแก้ bug แก้ nerf อะไรต่างๆเนาะมี nerf ตัวของมังกรตัวสีฟ้าเนี่ยที่ผมให้แนะนำให้ตกเนี่ยมันเกิดยากขึ้นแล้วนะครับมันไม่สามารถรีหาได้แบบแป๊บๆเจอแล้วมันอาจจะใช้เวลานานหน่อยถ้าใครดวงดีก็รีสัก100 อันอาจจะเจออะไรอย่างงี้ก็ขอให้โชคดีแล้วกันส่วนตรงนี้ประตูถ้าใครยังไม่เปิดก็มันจะเป็นสีแดงๆเนาะนี่สีแดงๆถ้าใครไม่เปิดมันก็จะปิดไว้แต่ถ้าเปิดแล้วก็จะเป็นอะไรของลักษณะนี้ก็คุยกับมันนั้นก็แลกหานั้นกว่าจะเจอก็ผมก็กว่าจะเจอก็นานอยู่เหมือนกันพอเราเปิดประตูเข้ามาแล้วใช่ไหมครับนี่ให้เราเดินตรงมาตรงนี้ก่อนไอ้เบ็ดนี่เดี๋ยวค่อยพูดครับมันรายละเอียดมันเยอะ <coughs> ปึ๊บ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  มาตรงนี้ครับให้เรามาตรงนี้นะนี่มันจะมีเบ็ดตรงนี้ตรงนี้ให้ใช้โทเทมของ e คลิปนั่นเองนะโอเคนะนี่คือเบ็ดอันนี้นะเบ็ดอันนี้ก็มีโอกาสติดตัว Crimson เหมือนกันนะฮะเบ็ดตัวนี้ก็ให้แนะนำก็มาซื้อก็ได้นะแต่อีกตัวนึงก็จะชัวร์กว่าอยู่บนนี้ ให้เราโดดขึ้นมานี่นะกด glider หนึ่งทีนี่แล้วก็รอร่อนแป๊บหนึ่งนะมาตรงนี้ก่อน รอร่อนนะมันจะอยู่ตรงกิ่งไม้ตรงนี้ครับนี่กิ่งไม้ตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นเบ็ดไหมเนี่ยทุกคนจะเห็นเบ็ด เบ็ดมันอยู่ตรงนี้ นี่ เบ็ดนี้นะเบ็ดนี้ราคา200,000นะให้เราซื้อมาแล้วก็เพื่อนใครยังไม่เปิดประตูหรือว่าอะไรไงก็เอาเบ็ดตัวนี้ พาไปเปิดได้ ใช่ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วน้องเลย ปึ๊บ นี่ได้แล้วน้อง ตกปุ๊บเราก็จะได้โซ่ของ Crimson 30% โอกาสติด buff Crimson 30% เนาะก็สามารถตกเอาได้เลยนะครับคันเบ็ดคันนี้นะครับคันเบ็ดคันนี้คันเบ็ดคันนี้นะครับราคา30ล้านนะครับวิธีการปลดล็อกมันนะครับเราต้องปลดล็อกก่อนนะวิธีการปลดล็อกนะให้เราทำการตกในสถานที่แห่งนี้ให้ครบก่อนนะ 100% แล้วก็ให้ได้เป็น Shiny and Sparking นั่นเองให้ได้ Shiny แล้วก็ Sparking นะ
ขอเสริมนิดนึงนะในคลิปลืมพูดไปนะจริงๆไม่ได้แค่ต้อง Shiny and Sparking เท่านั้นนะต้องเวล 1,000 เท่านั้นนะถึงจะสามารถมาปลดล็อกเบ็ดคันนี้ได้นะต้องเวล 1,000 นะทุกคนก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะมารีบปลดล็อกรีบมาตามหานี้ก็เสียดายด้วยนะครับต้องเวล 1,000 ก่อนนะครับถึงจะมาปลดล็อกได้
ส่วนทำยังไงก็อย่างที่ต้นคลิปผมทำเลยอย่างนั้นแหละไปนั่งรีหาจนกว่าจะเจอหรือว่าจะใช้ตัวของ Enchant Basin ก็ได้ครับเพื่อเอา 5% ในการได้ติด Shiny แล้วก็ตัวของ Sparking นั่นเองนะสามารถใช้นั้นกันได้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีวิธีนึงเหมือนกันนะแต่ก็ อาจจะสำหรับสายคนขี้เกียจแล้วกันพวกนี้กันแล้วง่ายๆสำหรับสายคนขี้เกียจขอเพื่อนนะขอเพื่อนเห็นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอันนี้พอดีคุยกันในกลุ่มไอ้ Facebook และใน Discord ได้เห็นเขาบอกขอไอตัวแบบ Shiny Sparking กันมันปลดได้ด้วยนะเขาบอกปลดได้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงไหมก็ลองดูแล้วกัน
แล้วก็ปลาแต่ละพื้นที่ตกยังไงอันนี้ก็ใช้กรงจับเกือบหมดเหมือนกันอันนี้ผมใช้กรงจับอันนี้ตกได้อันนี้ก็ตกได้อันนี้ตกได้อันนี้กรงจับอันนี้ตกได้นะเดี๋ยวตกได้มันจะมีเกิดอยู่ตรงนี้นะครับนี่มันจะเกิดอยู่ตรงนี้นี่เกิดตรงนี้เราสามารถมาตกได้เลยมันจะเกิดตรงนี้นี่มันจะเกิดตรงนี้นะแต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดนี่มันจะเกิดตรงนี้นะทุกคน <coughs> ผมได้ปลาตัวใหม่ได้ตรงนี้เลยแล้วก็สามารถตกได้เรื่อยๆเลยส่วนกรงจะจับตรงไหนจับตรงนี้ก็ได้เนี่ยวางแถวนี้นี่วางแถวนี้วางไป วางตรงไหนก็ได้ครับให้เราแบบมาเก็บได้ง่ายๆเนาะโอเคมาเรามาซื้อเบ็ดคันนี้กันเลยดีกว่า เรียบร้อยราคา30ล้านโอ้โหหนอเลยหนอเลยนี่โคตรเฟี้ยวดูโคตรเท่เฮียอย่างเท่นี่ผมปลดมาแล้วสำหรับเบ็ดตัวนี้มาแล้วผมก็จะปลดอีกเบ็ดนึงเลยอาจจะยากหน่อยแล้วกันนะว่ามันหาอะไรยังไงเนาะโอเคผมจะทำเป็นขั้นเป็นตอนให้ทุกคนอาจจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคครับอย่างแรกเนาะให้เรามาคุยตรงนี้นี่มาคุยอยู่ตรงเห็ดนี้ครับมันจะมีเห็ดอยู่ตรงนี้นี่เห็นปะเห็นปะเห็ดตัวนี้ไอเห็ดตัวนี้ให้บินตามผมมาเลยนี่ให้เราคุยกับเห็ดตัวนี้นะครับคุยเสร็จปุ๊บไปคุยไปครับนี่เขาจะให้เราเก็บพวกเห็ดอันนี้นะเห็ดอันนี้นะฮะ golden pan นะนี่ให้เราเก็บนะ going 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 นะฮะ going เรืองแสงเนาะพืชเรืองแสงมันให้เราเก็บพืชเรืองแสงทั้งหมดเนี่ยพอเราเก็บทั้งหมด5ใช่ไหมให้เราเก็บมา1อัน2อัน3 4อันที่5อยู่นี่ อันที่5ครับ ปึ๊บ เรียบร้อยเราก็จะได้ตัวของ Coral Fragment มา1อันนะครับผมตอนนี้เราได้มา1อันแล้วนะนี่เราได้มา1อันละให้เราหาเห็ดมันอยู่ตรงนี้ นี่มันอยู่นี้ครับให้เราหาเห็ดมันอยู่ตรงนี้เขาจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับโอ้ยดาบไม่เชื่อแม่งเบ็ดแม่งเท่ว่ะ ให้เราคุย ให้เราคุยตรงนี้นะครับให้เราคุย จริงๆเราทำอันนี้ก่อนก็ได้ทำข้างในก่อนก็ได้แต่ผมแนะนำว่าทำข้างในก่อนจะดีกว่าอ๋อให้เราไปหาปลาทั้ง2ตัวนะก็คือ Emperor นะผมก็คือเราต้องไปหาตกกันอีกแล้วแล้วก็ตัวของ Jellyfish นั่นเองครับติด Atlantic ด้วยต้องติด Atlantic ด้วยโอ้โหต้องไปหาตกอีกแล้วโอเคเราต้องไปหาตกก่อนครับ Trident เอา Trident ไปนะนี่ โอเคครับมาพอดีนั่งเตรียมอะไรแป๊บนึงโอเคมาแล้วครับผมมาการตกหา jellyfish ก็เหมือนเดิมครับนี่เราตกไปเลยครับ ก็อาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะก็รอลุ้นเอาเพราะดวงมันค่อนข้างดวงเลยผมบอกได้เลยว่านานนานสักพักเลยแหละนานเพราะว่า ไม่ใช่ว่ามันจะติด buff ตกได้แล้วไม่ใช่ว่ามันจะติด buff ผมบอกเลย ฮ่าฮ่า มาแล้วมาแล้วไม่รู้ติดหรือเปล่าถ้าติดเลยก็สวยครับหา ปลาฉลามมาเดียว แต่ไม่รู้ใช่ตัวที่กูต้องการหรือเปล่า เรียบร้อยติดมาแล้ว1ตัวโอเคสวยสวย เรียบร้อยติดหมดแล้วโอเคถือว่าไวถือว่าไวมากถือว่าไวมากโอเคว่ามันมีอย่างอื่นช้าไปเดี๋ยวเราไปทำการส่งกันเลยครับผมไปเอ้ยเดี๋ยว ต้องให้ดูทีละอันนะต้องดู อ่ะมันจะให้ดูอะไรก่อน ฉันอยากดูอันนี้นี่ไง ว้าวแล้ว jellyfish ล่ะ นี่ไง วูของจริงปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวฉันจะให้ fragment ของฉันนะเรียบร้อยทีนี้ผมก็ได้ fragment มา2อันแล้วโอเคช่างมันนะต่อไปตัวที่3นะให้เราไปคุยกับตรงนี้นี่กระโดดข้ามมาฝั่งนี้ครับผมนี่คุยตรงนี้เราคุยไปต้องเหมือนฉันต้องการอะไรที่มันดูแบบอันตรายแบบปีศาจอะไรอย่างงี้ Evil Vision โค Colossal อันนั้นให้ดูหน่อยอ๋อไอตัวมังกรสีแดงนะผมตัวมังกรสีแดงก็ ตกจากตรงต้นคลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ขึ้นให้ดูแล้วกันนะว่าให้เราตกตอนนั้นเลยหรือเรารีหาก็ได้ครับนี่มันจะมีบอกเห็นไหมว่าอันนี้สีน้ำเงินหมดไปแล้วอันนี้สีน้ำเงินเกิดแล้วอะไรอย่างนี้มันก็จะมีบอกแล้วกันนะว่าให้เรารีหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเกิดแล้วกันนะครับโอเคมีประมาณนี้นี่แล้วผมก็ได้มาแล้วนี่อันนี้ง่ายมากถ้าเรามีอยู่แล้วถ้าเราอย่างไงเราก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องทำการปลดเอาเบ็ดนั้นอยู่แล้วเนาะถ้าเรามีอยู่แล้วเราก็สามารถทำได้เลยนะแบบง่ายมากบอกเลย fragment มี3อันแล้วทีนี้ต่อไปอันที่4ครับผมนี่อันที่4อยู่ข้างหน้าประตูนี่ตัวนี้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  ตัวนี้ตัวนี้ ไม่ก็จำลักษณะตัวก็ได้มันน่าจะเป็นตัวประมาณนี้เกือบทุกตัวครับ ให้เราทำการเก็บคริสตัลทั้งหมด 8 อันนะครับ มันจะมีเราต้องสังเกตอะมันจะอยู่ประมาณคริสตัลอย่างเงี้ยเราต้องดูเอาว่าอยู่ตรงไหนเนาะ เอาละครับ อันนี้อาจจะพากเอาแล้วกันนะว่าไม่ต้องสงสัยนะว่าอันที่แล้วทำไมไม่พากเอาที่เป็นหา fragment อันที่ 4 นะทำไมไม่พากเอาก็มันขี้เกียจพากเนาะ อันนี้มันพากง่ายกว่า มา อันนี้นะให้เราตามหาคันโยกทั้ง 2 อันนะสองสีนั่นเองนะสีแดงกับสีน้ำเงิน มันจะอยู่ตรงสถานที่ตรงนี้กับตรงนี้นั่นเองครับ ก็ให้เรากดคันโยกพร้อมกันนะครับ พร้อมกันนะ พร้อมกันนะ อันนี้บอกไปก่อนนะ ต้องให้เรากดคันโยกพร้อมกันนะ พอเรากดคันโยกพร้อมกันปุ๊บประตูข้างหน้ามันจะเปิดนะ ให้เราไปเอา fragment ข้างหน้านะมันอยู่ทางข้างหน้าเลย ให้เราออกไปจากทางด้านหน้าแล้วไปทางด้านซ้ายนะ ให้เราออกไปเลย มันก็จะสามารถได้ fragment อันสุดท้ายได้แล้ว นี่มีแค่นี้ อันนี้ง่ายมากผมก็เลย แล้วก็ขอบคุณสำหรับน้องที่มาช่วยผมด้วยนะ น้องบ๊อบ01เอ้ยน้องบ๊อบ1นะ มาช่วยผมในการเปิดไอ้คันโยกเนี่ยขอบคุณมากๆเลยก็ให้ใช้เพื่อนด้วยนะครับ แนะนำว่าต้องใช้ 2 คนนะใช้ 2 คนนะมันต้องเปิดคันโยกพร้อมกันเนี่ย fragment มันก็จะอยู่ด้านซ้ายเห็นไหมนี่นี่มันอยู่ด้านซ้ายนี่มันอยู่ตรงนี้นะ ให้เรากดเก็บได้เลย แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับมันอยู่ทางเข้าของทางถ้ำนี้แหละครับถ้าใครจำได้ก็คือทางนั้นแหละแต่เราออกมาอยู่ด้านซ้าย แต่ถ้ามาทางเข้าก็อยู่ด้านขวามือเราโอเคเนาะโอเค เราคุยกับอันนี้แล้ว Crimson King นะผมเอฟฉันได้มาหมดแล้ว เรียบร้อยได้ Evil นี่ได้มาแล้วที่เป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ในคลิปผมอาจจะลืมพูดไปนะครับเนี่ยถ้าอยากได้แบบนี้ไอ้แบบผมที่ผมถืออยู่เนี่ยให้เราคุยกับราชาเห็ดก่อนนะที่เขานั่งอยู่บนอะไรเนี่ยเราจะได้เหมือนกันนะจะได้แบบนี้มาพอเราได้แบบนี้เราก็ไปสามารถไป craft ได้เลยที่เราเก็บมาทั้งหมดอะทั้งหมด 5 อันนะพอเราคุยเสร็จปุ๊บแล้วก็ส่ง quest เสร็จปุ๊บอะไรเรียบร้อยเราก็จะได้มาเลยนะครับ อย่าลืมนะต้องคุยนะต้องคุยด้วยนะเออไม่งั้นไม่คุยไม่ได้นะ ต้องคุยนะเอออย่าลืมอย่าลืมโอเคนี่ครับเบ็ดนี้ที่เราจะมาครับ Evil Picker Evil Peach Lot นะครับ ครับเลยใช้เงิน0 บาท เรียบร้อย บอกแล้วโคตรเท่ครับได้ครั้งเดียวเพราะว่ามันเป็นเบ็ด limited นะจ๊ะจบไปที่เรียบร้อยผมกับการตามหาเบ็ดทั้ง3คันนะ3-4คันเนาะก็ตามหาเบ็ดตัวนี้แล้วก็เบ็ดตัวดาบอีกตัวหนึ่งนะครับก็ตามหาไปที่เรียบร้อยครับผมกับการตามหานะตอนแรกก็จะตามหาตัวของเบ็ดตัวนี้ด้วยแต่ เผอิญในเซิร์ฟนี้มันมีคนใช้ Starfield เสร็จปุ๊บมันก็ใช้โทเทมต่อปุ๊บ Starfield หายเลยทีนี้ก็เรียบร้อยส่วนถามว่าอีก2เบ็ดหาจากไหนเนาะเบ็ดตัวนี้จะอยู่ตรงต้นไม้อย่างที่ผมบอกเนาะเบ็ดตัวนี้อีกเบ็ดตัวนึงไอเบ็ดตัวสีแดงที่มันเป็นรูปสัญลักษณ์เบ็ดตัวนี้ก็จะอยู่ตรงไอ้ที่ผมบอกเลยอยู่ตรงนั้นเนาะ ก็อยู่ตรงต้นไม้หลังคิงนั่นเองก็เบ็ดตัวนี้ก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ทั้งหมดเลยอ่ะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าเบ็ดตัวนี้เป็นไงเบ็ดตัวนี้จะมีการฟันปลาด้วยนะครับนี่ก็จะติดเลยมันเพราะว่าบวกร้อยนี่ไม่มีฟันปลา นี่ลักษณะเวลาถือจะเป็นอย่างนี้มันจะโอ้เท่เท่มากเวลาตกก็จะได้อย่างนี้ อันนี้ก็ติดเหมือนกัน นี่เวลาตกอันนี้หลอดมันจะเล็กลงนะมันจะเล็กลงแล้วก็จะมีฟันปลานี่เราก็จะได้ส่วนของ buff ใหม่ master นั่นเองนะนี่มีประมาณนี้สำหรับ2เบ็ดนี้ที่ ควรค่าแต่การเอาบอกเลยว่าโอ้รีบทำอ่ะทำเหอะมันดีมากๆเลยเท่ด้วยไม่ทำก็ ไม่รู้จะพูดไงละเท่ด้วยก็จบไปแล้วสำหรับการมานั่งตามหาเบ็ดกันอีกแล้ว <laughs> แต่ครั้งนี้หาง่ายครั้งนี้หาง่ายครั้งนี้หาง่ายแป๊บๆหาได้ละ แป๊บเดียวเองไม่มีจำกัดเวลาได้หาได้อย่างที่ผมบอกนะเบ็ดนี้ก็รอดาวตกเท่านั้นนะถึงจะต้องรอดาวตกเท่านั้นเนาะโอเคมีประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นแรงใจกับช่องเกียนดังด้วยไว้เจอกันใหม่ครับผมเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายจ้า เจอกันครับ อย่างเท่อย่างเท่ไงเท่ปะเท่ปะ
Your life.